สวัสดีครับพี่น้องอยู่ช่องจาน Channel ครับเข้ามาชมเราก็ลืมกดติดตามเนี่ยด้วยครับเด้อ รถไม้ครับนี่ประเดิมงานแรกเลยนี่
ใช่
พี่โนนายาครับคันมาบ้านเดี๋ยวผมไปถ่ายเบิ่งนี่นะ ประเดิมงานแรกครับพี่น้อง นี่แหละครับ มันเป็นคัสซี่ไทยครับพี่น้อง ประเดิมงานแรกเลยครับนี่
เราไปยังวะ ขัน เราไปยังวะนี่ได้ขัน
สื่อสาร เบิ่งครับเบิ่งใบได้นะครับเด้อ
ออกไปเนาะตอนหน้าเอง
เพราะว่าเพิ่นสิใส่ดินแล้วก็คันสีแหลกไหม พี่น้อง นี่แหละครับรถไม้ครับที่ว่าผมบอกว่าจะสะพายนี่แหละ หนองไม้ครับหนองไม้ <laughs> หัวมันเฉียบๆยังไงเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ กระบะมันสูงกว้างๆว่ะ
เอาไม้เลยนี่ แกะตรงนี้นี่ แกะกองกับแกะ แกะแกะกองเจ้าต้องแกะดินนี่
เจิมแล้วครับพี่น้อง เพิ่นเอาไปเจิมไม่เศร้านี่ ทะเบียนยังไม่ได้ครับ นี่นะครับ ลายนี่สวยครับลาย ผมมาเส้นมันเบิ่งใหญ่กว่าว่ะตั้งจงอ่างไหมพี่น้อง ท่อเขาบ่ใส่ปลายมาให้แหม เพิ่นเพิ่นบ่เอาบ่ อ่ะครับผมให้พี่น้องเบิ่งได้แค่นี้แหละครับเพราะว่าผมจะไปเฮ็ดธุระเนี่ยพี่น้องก็
เดี๋ยวหมดก็รอด้วยเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวหมดก็รอด้วย
ว้าย
เออ